เขาจะใส่นั่นนะพี่
ครับตอนนี้ก็ผัด
เขาจะใส่ไอ้
น้ำพริกอ่อมนะฮะ ที่ตำน้ำพริกไว้กับหมูสับกับมะเขือ
ปกติคนเขาจะใส่
ใส่อะไรฮะ
น้ำมันพืชแต่วันนี้ผมไม่ใส่นะ
อ๋อทำไมฮะ
ไม่อยากให้มันมันเยอะ
<coughs> ใช้มันจาก
หมูก็พอ ไม่ต้องมาใส่น้ำมันพืชเยอะ
อืม
ต้องใส่น้ำมันพืชเลยแหละแค่นี้ก็โอเค
แค่นี้ก็โอเคนะ
บางคนน้ำแดงไง แดงเหมือนน้ำขนมจีนอ่ะมันไม่น่ากิน
อืม
มันแดงเกินไป
ใช้ไฟแรงไหม
ก็ปานกลางนะ
ปานกลางเนาะ ไฟปานกลาง
ให้มันหอม
คั่วแห้งๆใช่ไหม
คั่วแห้ง แห้งก่อน
แล้วก็ใส่น้ำ
ก็เอาน้ำพริกหมูเอาก็
ก็เอาหมูผัดกับน้ำ
เอาน้ำผัด
พริกที่ตำไว้เรียบร้อยนะครับ
เอาหมูผัดกับพริกก่อนแล้วก็ เกลือเทศตามไป
<coughs> กินออกมาแล้ว <coughs> ใส่ซุปไก่ไหมฮะ
ตอนสุดท้าย แล้วแต่คนนะชอบปรุงใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ ถ้าฝีมือจริงไม่ต้องใส่ ถ้าคนติดก็ต้องใส่
ครับ
ที่ไปกินในเมืองไม่ใช่นะ
ครับทำไมครับ
ร้านกินฟู้ด
ฮะ
นั่นเขาประยุกต์ตามสูตรตามใจปากคนกิน
อ๋อ
มากกว่าที่ตามตามสูตรดั้งเดิม
อันนี้คือสูตรโบราณใช่ไหม
นี่ว่า
โบราณเลยนะ
นี่โบราณ
อืม ในเมืองนี่คือสีสันละให้น่ากิน
ตามใจปากคนกิน เขาไม่ได้ตามใจสูตรคนทำ อาหารจะให้อร่อยต้องสูตรคนทำ อันนี้ผมว่าใช้มะเขือเทศผิดผิดไปนิดนึงนะ
ทำไม
จริงต้องเป็นมะเขือเทศเล็ก ลูกเล็กอ่ะมันจะเปรี้ยว
อ๋อเข้าใจละเขาเรียกมันคืออะไรนะ
มะเขือ
อะไรนะ
อะไรนะไม่รู้จัก มะเขืออะไร สีดาปะไม่ใช่
ใช่ใช่สีดาสีดา
นี่มะเขือน้อยไปหน่อย
ผมว่าเยอะนะนี่น้อยเหรอ
น้อยน้อย กินต้องเยอะกว่านี้
อ๋อคือเอาความฉ่ำจากมะเขือมาผสม
นี่ผมไม่ได้ไปตลาดเองไม่ออกครับ ไอ้ป้าป้าก็ทำแบบแต่อาหารภาคกลาง ถ้าภาคกลางก็โอเคเลย
สไตล์การผัดของคนต่างกันนะ
ป้าทำอาหารใต้อาหารภาคกลางอร่อย อาหารเหนือไม่ได้เลือก
ไม่ใส่น้ำอ่ะ
ใส่แต่แป๊บนึง
ให้มันแห้งก่อนใช่ไหม
ผัดไปจนมันแห้ง
อ๋อเหมือนทำเหมือนคั่วกลิ้งก่อน
ใช่ ผัดเรื่อยๆ
ผัดจน มะเขือเทศ ยุ่ยอ่ะ
ไม่ไหวช้อน เพื่อเปลี่ยนอะไร ทำครัวยังจะแข่งกีฬา
ดีนี่หอมเลย
หอมใช่ปะ
อืม ครอบครัวหมูป่า
เจอแล้วเว้ย มีเวลาผมจะทำไก่อ่อมให้กิน ไก่อ่อมมันต้องใช้เวลานานหน่อย
อืม
ประมาณชั่วโมง
หอมเนาะ
ไก่อ่อมนี่ผมต้อง
หอมได้ได้หอมไปนะ
อร่อยไหมไม่รู้นะ ไก่อ่อมนี่ผมต้องไปเลือกเนื้อเองต้องเลือกหมูเอง ต้องใช้หมูเนี่ยตรง ข้างมันอะ
จดให้หน่อยนะเนี่ยสูตรเนี่ย
พี่หยอก ต้องมีอะไรพริกหอมกระเทียมกะปิ
อืม
ก็รากผักชีหั่นตำด้วยกัน แล้วก็มีถั่วเน่าแผ่นอะถั่วแผ่นอะ
คือสำคัญหาถั่วเน่าให้เจอก่อนพอแล้ว
เออแค่นี้พี่ก็ทำได้ละ
สุโขทัยน่าจะมีนะถั่วเน่า
มีน่าจะมี ที่ไหนมีคน
มีมี
มีพวกไทยใหญ่อยู่อะ เป็นอาหารไทยใหญ่
อืม
ไทยใหญ่ยังกินเป็นอาหารหลักนะคนเน่า
เพราะว่าคิดว่าจะทำ ข้าวมัน Nam Prik Ong
อ๋อทำขายเหรอ่ะ
ก็ทำได้นะพี่
ครับ
ทำได้ทำได้
ทำเป็นกล่องครับ
อืมโอเคนะ
เพราะว่าสุโขทัยสุโขทัยใช่มันเป็นมันคล้ายๆกันเพราะสุโขทัยยังไม่มีใครทำไง
มันเข้าคุกกะปิ ครับ
อืมอืม
ถ้าทำข้าวมัน Nam Prik Ong
ก็ดีครับ
น่าจะได้อยู่แล้วแล้วที่เป็นข้าวมันสูตรนึ่งกะทิอะไรนั่นน่ะ
เดี๋ยวเราอยู่ได้ ลองดู
ร้านนั้นน่ะเรามาดัดแปลง เราไม่ทำเหมือนข้าวมันไก่นะ
อืม
เราเห็นผัดแล้วอย่างเงี้ยโอเค
จริงมันต้องมะเขือเทศต้องเยอะกว่านี้
ใช่
นี่มันน้อยไปแล้วก็หมูเยอะ
แฉะไปไหม
หมูเยอะ
แฉะไปมั้ยเนี่ย
พริกอ่องต้องแฉะ
Nam Prik Ong ต้องน้ำเยอะกว่านี้นะ
ต้องน้ำเยอะกว่านี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวต้องค่อยๆผัดให้มันแบบ
อืม
มันเละๆเข้าเนื้อกัน ต้องจนมะเขือเทศเละเลยนะพี่
หนักมันบอกแล้วผัดจนมะเขือเทศยุ่ยอ่ะ
ยุย จนดูไม่ออกว่าเป็นมะเขือเทศอะ
อ่ะแล้วใครเอามอเตอร์ไซค์ไปไหนอะ
ป้าเฮ้ยเอาลงอยู่นั่นน่ะ
ไม่มี
รถยนต์อยู่ป่ะ
รถยนต์ก็ไม่อยู่ ออยก็ไม่อยู่
เออ
ไม่ใช่ไปแล้วเหรอ ไปรับป้าเปล่า
มอเตอร์ไซค์อยู่นะ
ไปรับป้าหรือเปล่า
รถยนต์รถยนต์อยู่รถยนต์ไป
ต้องใส่น้ำตาลด้วยเหรอ
น้ำตาล
เอาหวานเหรอ
กำลังนินทาอยู่ครับ ว่ารถยนต์ก็ไม่อยู่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่อยู่ขี่ไปได้ยังไงคนเดียว
หวานนำเหรอ
อะไร
อ่ะแล้วมอเตอร์ไซค์ไปไหนอะ
มันจะออกเผ็ดหวานเปรี้ยวอ่ะ
ก็ให้เขาขี่ตาม
อ๋อ
สามรส
ไปรับเรากลับไง
อ๋อ
ให้ใครขี่ไป
ตี
อ๋อ
ตี เขาปกใจกลืนปะกะ
อียะ
เรื่องอย่าไปรอคุณนายคุณนายยังส่งน้ำมาเซ็ตเนี่ยเด้อเหยิน
อาบน้ำอยู่อ่ะ
ไป บลอเจ้าเสียใจ
เดี๋ยวเองก็แบ่งกับข้าวไปชุดหนึ่งไปฝาก
ไม่เดี๋ยวเขามากินเอง
เขามาทานด้วยกัน
นึกว่า
เดี๋ยวไปรับมาใช่ไหม
ไปเก็บตังค์อยู่
ได้เดี๋ยวเขามาเองเดี๋ยวมาสองทุ่มมาแจกลูกๆเนี่ยลูกๆเขาเนี่ย
คนแผนกเอาให้สั่งให้หมาบ้านที่ตึกที่ อยู่บ้านตายกี่ตัวนะหมา จีจี้จะโจ้อ่ะอยู่ที่ไหน ที่แม่ตายแล้วเนาะ
เออแม่ไปละโดนข่มขืนตาย
หมาโดนข่มขืน มดลูกแตกตาย
เละแล้วนะ
ฮะ
ได้ที่ยัง
เละแล้วแล้วก็ใส่มะนาวเปรี้ยว
เขาจะไปเป็นกุ๊กอยู่วงเวียนใหญ่
กลางถนนนะครับ
เออ
แล้วใครจะไปซื้อ
อุ้ยน้ำเยอะไปเปล่า
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
โอ้พี่ นี่ของเขาแบบนี้แหละ
ไม่เดี๋ยวเขาจะให้มันร่วนแล้วให้มันแห้งลงอีก
อร่อย
นี่ผมไม่ได้ใส่น้ำมันนะ
ตามสูตรต้องใส่น้ำมันใช่ไหม
บางคนก็ใส่บางคนไม่ใส่ ถ้าคนรักสุขภาพมันต้องใส่แค่มันหมูก็เยอะแล้ว
เอออะไร
เดี๋ยวมันน้ำมันเยอะมันเลี่ยน
จริงๆเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างเองไปเองไว้
อ่าจริงๆแล้ว น้ำมันเนี่ยมันก็จะมาจากหมูนะ
โดนพริกเลย โดนพริกอะ
มันนะ
ไม่ได้ทำมา อุ้ยร้อนหมดเลยอะ ไม่มาไม่ทำให้อะ
ต้องรอมันเดือดเหรอ
ฮะ
ต้องรอมันเดือดเหรอ ผมว่าสุกพอยัง
ไม่มันใช้เวลาอีกนาน
เออโอ้โหเคี่ยวจนแบบ
อืม เคี่ยวรักดีนะ
ให้ให้หมูให้ให้หมูเนี่ย น้ำพริกเข้าไปหมูเนื้อหมูใช่ไหม
เคี่ยวรักดีนะ เดี๋ยวชิมก่อน จะได้ยัง
ตอนขอปันยอดมันปูกำลังมัน
เดี๋ยวหวานนะ
ผูกขนมจีนละผูกละ
มันแบบ
ผูกก่อน
น่าไปกินภาคใต้คิดถึงที่บ้านเลยอ่ะเนี่ยยอดเนี่ย
นะ เป็นยังไงครับรสชาติลองชิมดูสิ ได้ที่ยัง
ไม่เปรี้ยว
ลองดูให้ ร้อนหรอวะ
มันไม่เปรี้ยว
ชิมดูนะครับว่ารสชาติเป็นไงฮะ คืออ่อนไปทุกอย่าง มันอ่อนไปหน่อย
มันไม่เปรี้ยว
อืม
มะเขือเทศมันน้อย
อ่อนเปรี้ยว อ่อนเปรี้ยว อ่อนเค็มนิดนึง นะฮะ
ต้องเคี่ยวนานๆ
อ่อนเปรี้ยวอ่อนเค็มไปหน่อย ผมว่าเค็ม
มะเขือเทศมันน้อย
เออ ไม่ใส่มะนาวเพิ่มล่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เลย
นี่ไผ่เอานอมาวางอย่างนี้สองสามอันเนี่ย
ก็ใส่เค็มเข้าไปได้ให้รสชาติเพราะน้ำน้ำพริกต้องเค็ม
เออเค็มออกมาเสี่ยงอ่ะ
น้ำพริกต้องเค็มหน่อยหนึ่ง
เนาะ
นี่ใส่อะไรไปใส่เกลือ
เกลือ
ครับก็ มะเขือเทศมีแค่นี้นะครับหมดแล้วครับเพราะว่าน้อยไปหน่อย ลองคั่วมันแห้งหน่อยก็ได้เพราะว่าให้น้ำมันซึมหน่อยนะ ใช่ไหม แล้วอะไรมันรสชาติแล้วมันกลมกล่อมขึ้น
ผมเยอะต้องน้ำเยอะ
เฮ้ยอย่าใส่น้ำเยอะสิมันจะไม่เปรี้ยว
ไม่ รู้แต่ต้องให้มัน มันจะข้นของมันเองอะ
อย่างนี้ ใส่น้ำมะขามได้ไหม
ไม่ได้
น้ำเปรี้ยวไม่ได้เลยเหรอ
มันจะเปรี้ยวแค่นี้แหละมันจะไม่เปรี้ยวจี๊ด
คือเปรี้ยวเปรี้ยวคือเปรี้ยวจากมะเขือ
ต้องเอามะเขือเพราะว่าอันนี้
อื ม
อันนี้จะไม่เปรี้ยวจี๊ด
เป็นมะเขือลูกใหญ่ลูกใหญ่มันจะหวาน
อ๋อ ต้องมะเขือลูกเล็กๆใช่ไหม
ต้องเล็กเล็ก ครับ
ต้องซื้อมะเขือออกเขียวๆหน่อยป่ะ
ฮะ
ทำหามหน่อยเปรี้ยวๆหน่อย
ไม่ใช่เป็นลูกเล็กไงต้องซื้อลูกเล็ก
เขือเล็กอะลูกเท่านี้
อ๋อ
นี่เป็นมะเขือลูกใหญ่นี่มะเขือทำสลัด
มันจะ
เวลาทำนี่มันจะไม่ค่อยไม่ค่อย
อ๋อเข้าใจแล้วว่ามะเขือที่ซื้อวันนี้คือผิดนะฮะ ต้องซื้อมะเขือมะเขือเทศเนาะ
มะเขือเทศสีดา
เออมะเขือเทศสีดาไม่ใช่มะเขืออ่าสลัด อ่าที่ซื้อมาเป็นมะเขือสลัดแต่กลายเป็นว่ามันออกหวานๆนิดนึงรสชาติมันเลยไม่เข้าที่เข้าทาง นะครับ มันเลยอ่อนเปรี้ยว
ชิมแล้วเหรอ
กินได้มันกินอยู่
เป็นไงฮะ อ่อนเปรี้ยวไหม
มันจะไม่เปรี้ยวจี๊ดนะไอ้ ไอ้เนี่ยมันไม่ใช่เปรี้ยวแบบต้มยำนะมันจะมีรส
เดี๋ยวมันแห้งนิดหนึ่ง
นิดหน่อยเองมันไม่ใช่จะออกเปรี้ยวเลยนะ
จริงๆเราไม่รู้ว่าน้ำพริกอ่องรสชาติจริงๆอ่ะมันรสยังไงนะ
เออมันจะไม่เปรี้ยวอย่างนั้นนะ
มันก็คล้ายๆอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามะเขือเทศนิดหน่อย
อาจจะร้อนได้ทำเย็นหน่อยรสชาติจะเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่า
มันไม่เปรี้ยว
เดี๋ยวจะให้เสร็จก่อนแล้วกัน
มันไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดนะมันเปรี้ยวแบบอ่อนๆอะ
อืม
เปรี้ยวมะเขือเทศ
ก็ต้องรสนี้นะ
ประมาณนี้แหละ แต่ถ้ารสที่ไปกินที่ตามร้านอ่ะ
เขาใส่น้ำตาล
ไอ้นั่นอ่ะ เขาใส่น้ำตาลเยอะแล้วก็ เหมือนจะใส่น้ำมะขาม
ใช่ไหม
เพราะว่า
อ๋อคืออาจจะผมชินกับตามร้านที่เขาขายมากกว่าเคยกินน้ำพริกอ่องมาหรอกเปรี้ยวๆนิดนึง
มันประหยัดเลย มะเขือเทศแพง
แต่สูตรแท้ๆนี่ เหมือนหมูผัด
ไม่ใส่อย่างนั้นไม่เปรี้ยว
น้ำพริกมากกว่านะ ต้องใส่โรยต้นหอมใช่ไหม
โรยโรยสุดท้าย
อ๋อสุดท้ายอ่ะเรามาชิมดูทีนะครับบนโต๊ะนะครับว่าอร่อยแค่ไหนครับสวัสดีครับผม popsia ที่ลืมแก่ครับ